วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากเจ๊ปอเฮียประภาสแล้วก็ ลูกสาวคุณป๊อปแล้วก็ลูกเขยคุณนันนะฮะจากศรีราชาแวะมาเที่ยวชมโรงงานนะฮะiwin180 ที่พิษณุโลกนะครับก่อนอื่น จะต้องสอบถามนิดนึงปัญหาอะไรครับที่เราเจอมาอยู่ทุกวันนี้
อืมค่ะ ปัญหาที่เจอนะคะที่ร้านเนี่ยก็คือราคา
มัน กำไรดีเลยรีบมาหา
อืม <laughs> กำไรไม่ค่อยดีค่ะ
กำไรไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะใช่ช่างเขาก็ไปแต่ร้านใหญ่ร้านเราก็
เออ
เงียบมาได้4-5 ปีแล้วค่ะแข่งราคาเขาไม่ได้ ร้านใหญ่แล้วสู้ราคาเขาไม่ได้
รับงานอลูมิเนียมมีปัญหาอะไรไหมครับ
การติดตั้งเนี่ยนะครับกับราคา
อืม
ก็ถูกเก็บเงินก็เก็บยาก เบื่อมากเลยครับ
<laughs> เออโอเคนั่นคือปัญหาเราเป็นยังไงบ้าง
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องครับ
อืม
บางทีไปติดตั้งงานตามที่เราไปวัดมาเงี้ยทีก็ มีแก้ไขอยู่ตลอด
เครื่องปั๊มของไอวินประทับใจเป็นยังไงบ้างเครื่องปั๊ม
ก็คือ ทุกการเจาะรูหรือการบากเลยคือมันอยู่ในเครื่องเดียวและมันทำง่ายมาก อืม
เห็นลูกสาวทำกับตาแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้ว
ฮะ
มันตรงมาตรฐานคือ center อะไรมันโอเคหมด จากที่เราเคยทำมือเราเคยแล้วมันก็มีเบี้ยวมีอะไรบ้างแต่อันนี้มันคือ
อืม
มาตรฐานอะ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยครับ ชอบตรงนี้
คุณป๊อปเป็นไงบ้าง แม่
ปัญหาของป๊อปส่วนน้อยป๊อปทำเอกสารอยู่แล้วค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสต็อกสินค้าซึ่งบางทีของก็จะไม่พอแล้วก็ขาดให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะไม่พอ
อืมอืม อืม
เขาก็จะไปที่ร้านอื่น
อืม อื
ถ้าของไม่มีให้ลูกค้าหรือมาแล้วได้ไม่ครบเนี่ย
มอืม อืม เมื่อกี้ภูมิใจไหมเห็นลูกสาวทำได้หมดทุกอย่างเลย
ภูมิใจมาก
ฮะ
ไม่คิดว่าวัยนี้จะทำได้
ฮะ
ค่ะ
อายุแค่7 ขวบเอง
ใช่
ทำได้หมดเลย
ค่ะ
นี่ทายาท ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายทั้งหมดก็ได้
ใช่
จริงไหมผู้หญิงก็ทำได้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อมีผู้ช่วยแล้ว นะเออโอเคทีนี้ว่าลักษณะธุรกิจของไอวินแตกต่างของคนอื่นยังไง
อลูมิเนียมที่ต่างแล้วนะคะที่เห็นได้หลักๆก็คือแปลกทางชลบุรีจะไม่มีทางที่ร้านเราจะไม่มีรูปแบบหน้าตาแบบนี้
เออ เออเออ เออ
ซึ่งไม่เคยเห็นบางทีเฮียถามก็จะเฮ้ยมันคือเราไม่มีไงเราก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็อุ๊ยมาถึงมันก็ตกใจ
อืม
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่มันมีแบบนี้ให้เราดูแล้วเราก็จะได้นำเสนอลูกค้าได้
อืม ได้
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเอาอะไรไปนำเสนอ
ที่เรามาตรงนี้ก็คือประสบการณ์อยู่แล้ว เราเก็บข้อมูลเพื่อที่เราจะนำเสนอลูกค้า
อืม อืม
ทั้งขายและติดตั้ง
อืมอืม ได้เห็นแอป iWin แล้วบ้างไหม
จริงๆ connection เห็นค่ะแต่ยังไม่ได้ศึกษาแบบเข้าใจทั้งหมด
แล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่โดยพื้นฐานก็คือได้คำนวณได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นช่าง เราทำได้เลย จากแอปนี้ทั้งตีราคาทั้ง
อืม อืมอืม
ตัดเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
มันก็ง่ายสะดวกกว่าเดิมเยอะเลย
ฮะ
ที่เราต้องมานั่งคำนวณว่าเอ๊ะอันนี้ต้องเหลือเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ อันนี้เรารู้พอกดใส่ความกว้างความสูงไปเขาคำนวณออกมาให้เราหมดเลย พร้อมราคาที่เราต้องลงทุนเท่าไหร่ด้วยอะไรด้วยครบอะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ได้ให้เกียรติมา เยี่ยมชมโรงงานก็ฝากไอวินไว้ด้วยนะครับที่หมายเลขด้านล่างนี้คนไหนสนใจแล้วก็เร็วๆนี้นะครับสำหรับช่างที่ชลบุรีสาขาที่ชลบุรีจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะครับขอบคุณครับ แน่นไหมครับ ดูเลยครับ แน่นไหมครับ สองคนช่วยกันงัดเนี่ยบานสวิงคู่เนี่ย ตายแล้ว นะนี่กล่องแจ็คสันนะครับ ทุบเลยครับ ทุบเลยทุบตรงกลางทุบตรงไหนทุบเลย นะทุบข้างล่างนี่ล่ะ เห็นไหมครับ เหล็กเลยนะครับ
พี่ถอย